สวัสดีครับพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนสองกำแพงเพชรนะครับ วันนี้จะมานะครับถ่ายนะครับคลิปวิดีโอนะครับตอนนี้เป็นสวนของพี่สาวครับที่อยู่ติดกันกับสวนเอเดนสองกำแพงเพชรนะครับนี่เป็นต้นไม้นะครับมีมะนาวนะครับมะนาวนี่เป็นต้นมะนาวตอนนี้ลูกเต็มเลยนะครับทุกคนเป็นมะนาวที่มาจากสวนพี่สาวนะครับตอนนี้พี่สาวบอกเอาเด็ดไปช่วยกินหน่อยนะครับเหลือไว้ให้เลยรู้ว่าน้องชายจะมานะครับแล้วก็ตอนนี้มากับนะครับนี่คุณครูพานุนะครับนี่คุณครูพานุมาด้วยนะครับคุณครูพานุมาด้วยนี่นะครับก็เลยมาช่วยกันเก็บมะนาวครับทุกคนเดี๋ยวเก็บมะนาวไปรับประทานกันสักหน่อยนะครับตอนนี้มีโอกาสได้มาที่สวนนะครับก็เลยได้มาเก็บมะนาวนะครับที่พี่สาวบอกเอามาเก็บไปเลยครับมะนาวมันแก่แล้วช่วยไปเก็บหน่อยนี่แหละครับคือลักษณะของต้นไม้นะครับที่ปลูกเอาไว้เป็นผลไม้เนาะเป็นปลูกแบบผสมผสานนะครับของพี่สาวนะครับมีทั้งมะนาวนะครับมีทั้งลำไยมีทั้งกล้วยนะครับปลูกผสมผสานกันนะครับหน้าไหนได้กล้วยก็เอากล้วยไปนะครับไปขายได้นะครับเรามีปลูกไว้เหลือเฟือนะครับแล้วก็มีมะนาวพอมะนาวนะครับพอมันออกผลผลิตแบบนี้นะครับเราก็ไปขายได้เหมือนกันแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นลำไยทุกอย่างนะครับที่ปลูกไว้ในนี้นะครับพี่เขยแล้วก็พี่สาวนะครับจะเป็นปลูกแบบผสมผสานเพื่อรอนะครับต้นหลักคือต้นลำไยนะครับพี่สาวต้องการพี่สาวกับพี่เขยนะครับต้องการที่จะมีลำไยเอาไว้ตอนนี้ก็เลยปลูกนะครับอย่างอื่นแซมไปก่อนนะครับเพื่อช่วงที่รอผลผลิตใน สามสี่ ปีนี้นะครับก็เลยเอาผลผลิตที่ได้เร็วก่อนก็คือมะนาวแล้วก็ด้านบนจะเป็นฝรั่งนะครับก็มีฝรั่งด้วยนะครับแล้วก็จะมีรอบๆนะครับของสวนเนี่ยก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับนี่คือเป็นไผ่นะครับมีไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงนะครับนี่ครับจะปลูกรวมๆกันเพื่อเป็นที่กั้นลมด้วยแล้วกั้นสารเคมีที่มาจากแปลงอื่นนะครับที่จะมารบกวนในแปลงได้นะครับนี่ก็เป็นลำไยเนาะตอนนี้เข้าปีที่สามแล้วนะครับก็ปีนี้นะครับก็น่าจะเริ่มที่จะทำผลผลิตเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับนี่ก็คือบรรยากาศของสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนสองครับและเป็นพื้นที่ของพี่สาวที่ปลูกใกล้เคียงกันนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้